ในคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูหลักการทำงานของสกรูยิงหลังคาเมทัลชีตนะครับเพราะว่าเขาจะมีส่วนประกอบต่างๆเนี่ยหลายจุดเลยที่มีหน้าที่เฉพาะทางของเขานะครับเผื่อท่านใดจะยิงหลังคาเมทัลชีตด้วยตัวเองลองมาดูกันนะครับเริ่มจากตัวปลายสว่านก็จะทำหน้าที่ในการเจาะผ่านตัวแผ่นเมทัลชีตรวมถึงเจาะผ่านแปครับเมื่อเราเจาะลงไปได้แล้วนะเขาจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่า shank guard ตัวนี้นะครับจะเป็นรอยหยักที่ตรงกลางของลำตัวของสกรูนี่แหละครับเวลาเราจะเจาะผ่านตัวแปนะครับตรงนี้ตัว shank guard จะทำหน้าที่ในการปั่นเพื่อให้ขอบของรูที่ตัวแผ่นเมทัลชีตนะครับมันถูกลบคมไปนะครับจากนั้นเมื่อเราเจาะผ่านแปไปได้แล้วมันก็จะมีเกลียวใต้หัวสกรูตัวนี้เกลียวตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการดึงแผ่นเมทัลชีตของเรานะครับให้ไปยึดติดกับตัวลูกยางที่อยู่ใต้หัวสกรูนะครับเพราะถ้าไม่มีเกลียวตัวนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้รูกับตัวแผ่นเมทัลชีตมันหลวมแล้วมันอาจจะทำให้น้ำเนี่ยซึมได้แต่ตัวเกลียวตัวนี้จะดึงนะครับให้ตัวแผ่นเมทัลชีตที่เรายิงผ่านไปเนี่ยมายึดติดกับตัวลูกยางของเรานะครับแล้วก็ลูกยางเนี่ยจะเป็นตัวทำหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้ตัวน้ำฝนนะครับ ซึมผ่านตัวแผ่นเมทัลชีตที่เราติดตั้งนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการทำงานของตัวสกรูยิงหลังคาเมทัลชีตนะครับท่านใดจะติดตั้งหลังคาเมทัลชีตเนี่ยต้องใช้สกรูตัวนี้เท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันให้ ตัวแผ่นหลังคาเมทัลชีตเราเนี่ยไม่รั่วไม่ซึมนะครับ
เออ